วันนี้ก็ พอดีว่าคุณตาก็ไม่อยู่นะครับเดี๋ยวเราจะมา โชว์นะครับ เก็บมูลพ่อพายเสกนะครับ
<laughs> หน้าตาเอาเรื่องอ่ะหน้าตาเอาเรื่อง
ค่อยจะแอคเท่าไหร่ครับ สวัสดีครับพบกับเราครับในช่อง Fuji Channel นะครับสวัสดีครับ ในเราก็จะมาเก็บพ่อเสกนะครับ เก็บมูลพ่อเสกนะครับ
<laughs> เก็บภาษี เอาเลยครับ เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ครับ
นี่ครับ
นี่ถุงมือกับอันนี้
เดี๋ยวย่างก่อนนะ มานี่มานี่มานี่
นี่ครับ
ตอนนี้นะครับ
พายหนูสิ
เดี๋ยวนี้นะครับเราได้ขี่พ่อพายเสก แห่งานก็ ถ้าจำไม่ผิดก็ 3-4 งานแล้วครับ ครับ ก็คุณตาก็ไม่อยู่บ้านครับ ก็แห่งานปุ๊บ ตั้งแต่ผมขี่พ่อพายหนุ่มเสกได้นี่ คุณตาไม่อยู่บ้านเลยครับให้ผมนอนเฝ้าบ้านนอนเฝ้าพ่อพายหนุ่มเสกเลยครับ
ไม่ใช่คุณตาไปเฝ้าพายงามอยู่บ้านเหรอครับ
ใช่ครับ
สลับกันดูนะครับ
ครับ
ก็ให้ฟูจิมาดูหนุ่มเสกแทนนะครับ
ผมก็ ขี่พ่อพายหนุ่มเสกได้แล้วครับ
เขาได้ไหมครับ
ครับเข้าได้ครับแต่ว่าอันนี้นะครับเรานะครับ เข้าครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกครับ
ครับเพราะว่าปกตินี่
เข้าครั้งแรกแบบไม่มีคุณตาใช่ไหมครับ
ครับแล้วคุณแม่เลยครับปกติมันนี่ครับ
โอ้ พ่อพายหนุ่มเสกลองกินยาแล้วนะครับ
ถ้าปกตินะครับคุณแม่จะมาเก็บทุกวันนะครับส่วนผมไม่ได้เก็บนะครับผมโยนหญ้าให้อย่างเดียวครับ
แล้ว
แต่อันนี้เราจะมาเข้าครั้งแรกนะครับมาดูว่าจะเป็นยังไงครับผม
ครับโอ้พ่อพายหนุ่มเสกร้องกินยาใหญ่เลยนะครับ
อย่างแรกนะครับเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่จะเก็บมูลช้างนะครับ โยนหญ้าให้เขาครับเพื่อที่ให้เขาหันหลังให้เราครับ
จะได้สั่งง่ายนะครับ
ครับ
ก็จะได้คุ้นเคยนะครับ
แล้วก็ไม่เป็นอันตรายด้วยครับ
ครับเพราะว่ามีของล่อให้เขากินนะครับ
ครับก็ที่เห็นปกขานะครับเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ จะถึง 5,000 ซับแล้วนะครับกดไลค์มาเยอะ พลาดยังไงวะ
นั่นถุงมือนะ
เขาต้องพลาดออกมาก่อน เดี๋ยวเราไปเก็บ
ไม่คาดใส่ปุ้งกีเลย
ที่กันครับ เดี๋ยวเราไปเก็บตรงนั้นกันครับ คุณตาก็เริ่มแก่แล้วนะครับก็แบ่งเบาภาระครับ
เริ่มอายุเยอะครับ
ครับ
<laughs> อย่าพูดว่าแก่นะครับ <laughs> ก็จะดูฟูจินะครับว่าฟูจิจะเข้ายังไงครับ
ถ้าจะเข้าช้างต้องเข้าฝั่งซ้ายนะครับ
พายหนุ่มเสกเข้าฝั่งซ้ายเหรอครับ
ครับ
ไม่เหมือนกับพ่อใหญ่เรานะครับพ่อใหญ่เราจะเข้าฝั่งขวาไหนฝั่งซ้ายนั่นฝั่งขวา
ฝั่งขวาครับ
<laughs> เอามุงเลยเนาะ พ่อใหญ่เราก็จะเข้าฝั่งขวาหมดนะครับ
อันนี้ก็ฝั่งขวานะครับ ถ้าไปมองข้างหลังช้างก็จะเป็นแบบนี้ครับเราก็ต้องเข้าฝั่งนี้ฝั่งขวาอยู่ฝั่งนี้
ครับ
แต่ถ้ามองข้างหน้า พวกเราก็จะเข้าฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายพวกเราก็จะคือฝั่งนี้แต่ว่าของช้างก็คือ ฝั่งนี้เหมือนกันครับ
ครับ <laughs> เทคนิคน้อยๆนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ
นี่ก็คุณตาสอนให้เยอะแล้วครับกับคุณพ่อครับ
ครับ
เดี๋ยวเราจะย่างให้กินอีกครับ
รู้ไหม ไอ้มันเงี้ยวง่ายสิ มัวแต่วันละเชียงจ่าสมไหม กับฟูจิบอกว่าหญ้าไม่พอนะครับหญ้าหมดแล้วครับต้องเอาเข้าอีกนะครับ
เพราะว่า ครั้งนี้เราก็ ไม่เคยได้เข้าครับเราก็ต้อง โยนหญ้าให้เขาเยอะๆหน่อยครับ
เอาใจก่อนนะครับ เอาใจพ่อพายก่อนนะครับ
อาจจะสั้นๆเนาะ
<laughs> คาดคุณตาสั้นมากนะครับ เอา
อันนี้เราต้องรีบคาดนะครับ ช้างก็ไม่ได้หมายความว่าดุร้ายอะไรหรอกครับแต่ว่าเราต้อง save ตัวเองครับ
คาดไปไว้ข้างหลังนู้นก็ได้ตัว
เราต้องพยายามมองตาช้างบ่อยๆนะครับ
มองดูช้างนะครับ เพื่อ ป้องกันตัวเองด้วยนะครับ
อันนี้หมายความว่า ช้างไม่ได้อันตรายนะครับแต่ว่าเราต้อง save ตัวเองครับผม เราคาดมาไว้ข้างหลังครับ
<laughs>
อันนี้เข้าครั้งแรกนะครับย้ำเข้าครั้งแรกนะครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวอ้อมก่อนเนี่ย
นี่ครับเข้าครั้งแรกพระพายก็จะระแวงระแวงหน่อยครับ
เด็กกินน้ำเนี่ย
สั่งไอ้บินยองกระบืนโต
นี่ครับ
ก็ต้องคาดให้สะอาดนะครับ นี่กลองบนคีเทิน กลองไง
อือหือ
สั่งไอ้บินดิ
นี่โอ้ ตัวมันนี่เลย สมมติเองนะ ตัดมือ
ก็มี ก้อนอึนะครับอยู่ด้านหน้าแต่ฟูจิว่าไม่เสียงดีกว่านะครับ
ก็ มี มูลอยู่ข้างหน้าหนึ่งนะครับ มีมูลอยู่ข้างหน้าหนึ่งนะครับแต่ว่าเรายังไม่กล้าเข้าครับ เพราะว่านี่ก็เป็นควานใหม่นะครับ
ยังไม่ชำนาญนะครับ
ครับ ยังไม่กล้าเข้าไปอยู่ข้างหน้าครับกลัวเป็นอันตรายครับผม แต่พูดไปก็ ช้างก็ไม่ได้มั่นใจได้ทุกเชือกนะครับ
ครับ
บางเชือกนี่ดีมากครับแต่
เช่นพ่อใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับผมแต่ก็มั่นใจไม่ได้ครับ
พ่อใหญ่นี่ เราไว้ใจไม่ได้นะครับ เพราะว่าช้างเป็น
ช้างเป็น
สัตว์ใหญ่นะครับเพราะว่าเขาโจมตีเราเร็วมากนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็บรรยากาศยามเย็นนะครับ
อันนี้ก็พูดเพื่อเป็นความรู้นะครับผม ไม่ได้มีเจตนา ทำอะไรนะครับ เพื่อความรู้นะครับ ว่าเข้าช้างเข้ายังไง ถ้าเป็นควานใหม่นะครับ แนะนำนะครับ เวลาจะเก็บมูลนะครับให้คาดออกมาก่อนครับแล้วค่อยเก็บครับ
ครับ
ถ้าเข้าไปเก็บเลยนี่มีเสียงอันตรายเยอะครับ อันนี้เราก็ครั้งแรกนะครับ หอบครับ ครั้งแรกครับ
ก็ตื่นเต้นนะครับ
ครับ
โอ้ลองกินหญ้าอีกแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราโยน หมดเลยแล้วกันครับเอาไว้ให้กินตอนเย็น ข้ามมันครับ
ไหนครับ
ตอนนี้พ่อสีก็อ้วนแล้วครับ
พอไหมล่ะครับนี่
พอ
ไม่ใช่จะได้เอาหญ้าบนรถมาให้อีกเหรอครับ หญ้าแจก
ถ้ากินแล้ว
เพราะว่าก่อนนอนด้วยครับโยนก่อนนอน
ครับถ้าตอนสมมติว่าตอน มืดอย่างนี้นะครับเขายังรอกินอยู่ก็ต้องไปเอาอีกครับ
ก็น่าจะโยนหมดนี่นะครับ นี่ครับโยนหมดนี่
ครับ อันนี้ก็เห็นว่าเยอะนะครับแต่จริงๆสำหรับช้างนี่ไม่เยอะเลยครับ
ก่อนนอนก็น่าเดี๋ยวน่าจะได้ถอยรถมาให้เอาลงหญ้าบนรถมา
ครับอันนี้ให้กินก่อนครับพอก่อนนอนก็โยนอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ไม่ให้น้ำยังเนาะ
ไหนลองโยนดูสิ เผื่อแม่ยังไม่ให้กินนะครับ
โยนน้ำเลยครับ
ใช่ครับ
มาทางนี้ครับ
เพราะว่าเป็นสายยางนะครับต้องโยนครับ โอ้ด้ามคาดพ่อ ของคุณตาสวยมากนะครับสวยกว่าด้ามตะขอผมอีกนะครับ
อะไร
ด้ามคาด
เดี๋ยวเราถือมีดด้วยนะครับเพื่อเป็นการป้องกันนะครับ นี้ก็ ผมก็ศึกษามานะครับ นานพอสมควรเลยครับ ศึกษาการเลี้ยงช้างการอะไรนะครับ คุณพ่อก็สอนให้นะครับแบบเคร่งครัดนะครับ ช่วงปิดเทอมครับ
ว่าพายงานไม่ได้ครับ ช่วยดูแลกันนะครับ
ครับ ก็ผมก็จับช้างได้ทุกเชือกแล้วนะครับ ตอนนี้ ก็เด็กแค่นี้จับช้างได้ทุกเชือกก็สุดยอดครับ เดี๋ยว
<laughs>
ไม่ได้อวยตัวเองนะ มัดเชือกไงวะ
โอ้เข้าช้างจุกเชือกได้แต่มัดเชือกมีดไม่เป็นนะครับ
พี่ปาล์มก็กำลังฝึกมงคลนะครับ เดี๋ยวเราเอาตะขอไปด้วยอันหนึ่งครับ ไป โยนน้ำไปกินดีกว่า
อุ้ย
ถ้ากล้องมืดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เย็นแรงนะครับ เราเพิ่งเอายักษ์น้อยออกเดินเสร็จครับ ที่สายที่สั่น
สั่นยังได้เยอะไอ้ข้าม
ด้าน
มาดูครับว่าพ่อพายกิน ยี่โยนเชือกโยนน้ำให้ช้างกินนะ ม้วนก่อนวะเวลาจะโยน
รู้สึกว่าจะไม่กินนะครับ
ไม่กินนะครับพ่อพายสงสัย คุณแม่ให้กินแล้วนะครับ
วันนี้เรามาดูเลย ช้างแทนคุณตานะครับ คุณตาก็เพิ่งให้ขี่นะครับ ปกตินี่คุณตาจะแบบ ยังไงอ่ะแบบไม่ให้ขี่ช้าง หนุ่มเสกนะครับ แต่ผมนี่ได้ขี่นะครับ เปิดไฟกันครับ นี่ครับจะได้สว่างขึ้นครับ ก็ สำหรับนี้เราก็ทำภารกิจของเราเสร็จ เรียบร้อยนะครับ ก็ต้องขอฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ Very good ไปเลยนะครับ ชอบนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย